มาดูคุณสมชายแสวงการก่อนนะคะ จตุพรจะไว้ก่อนนะจะพูดซ้ำอ่ะ <laughs> ตัวรายวันมาดูคุณสมชายแสวงการนะเขาติดแฮชแท็กขบวนการขายชาติ
ตู่รายวัน
แล้วก็ติดแฮชแท็กเร่งแก้ก่อนกรุง
เสียกรุง
เสียกรุงครั้งที่3ถึงเวลาที่รัฐบาลงุ้งงิ้งจะลืมตาตื่นคือถ้าเป็นคุณมาริกาเรียกตุ้งติ้งถ้าเป็นคุณสมชายเขาเรียกงุ้งงิ้งถึงเวลาที่รัฐบาลงุ้งงิ้งจะลืมตาตื่นได้แล้วนะต้องเร่งสั่งการแก้ไขปัญหาก่อนเสียกรุงครั้งที่3ได้แล้วนะการปล่อยให้ขบวนการขายชาติขายสัญชาติกับชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองแรงงานเถื่อนการรุกคืบเข้ามาสวมสิทธิสวัสดิการต่างๆทั้งการรักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลของรัฐการศึกษาทุกระดับชั้นการลุกคืบกิจการค้า การชุมนุมประท้วงเรียกร้องสิทธิ์การชุมนุมทางการเมืองภายใต้การสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันตกและพรรคการเมืองไร้รากขาดสติบางพรรค อ้างอิงหลักสิทธิมนุษยชนล้นความเป็นจริงจนละเลยความเป็นชาติและหลงลืมอธิปไตยไทยจนลืมดูโลกความเป็นจริงว่าไทยยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องแบกรับดูแลคนไทย 67 ล้านคนที่อยู่ในภาวะยากลำบากติดแฮชแท็กแก่ก่อนรวยที่ยังขาดทั้งการเข้าถึงการศึกษาที่ดีการรักษาพยาบาลที่มีคุณค่าจากโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ คนไทยส่วนใหญ่ยังยากจนและมีความเหลื่อมล้ำสูงมากติดอันดับโลกคนไทยยังมีปัญหาขีดความสามารถในการแข่งขันต่ำต้องเร่งใช้ทั้งทรัพยากรงบประมาณและบุคลากรเร่งแก้ไขเร่งด่วนเพื่อให้ทันกับการแข่งขันในภูมิภาคหากมีความรู้จริงรัฐบาลและนักการเมืองเหล่านั้นควรย้อนทบทวนดูความเข้มข้นและการอนุญาตให้เข้าเมืองของสหรัฐกับเม็กซิโกการใช้กฎหมายกับการอนุญาตเข้าไปใช้แรงงานในสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปด้วยเขาให้สิทธิเสรีภาพตามหลักสิทธิมนุษยชนมากมายจริงๆตามที่พวกเขาประชาสัมพันธ์จริงไหมทำงานเป็นไหมครม.สืบสันดานเตี้ยอุ้มค่อมม้าอารี คือมันมีคนเนี่ยบอกกับเราว่าอย่างนี้พี่ก้อง
ครับ
เรามีแรงงานบ้านเราไม่ค่อยทำงานแล้วอ่ะ
อืม
ไม่รู้แรงงานบ้านเราไปไหนแต่พม่าเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเยอะมาก แล้วก็มีคนบอกว่าทำไมเราไม่ให้การศึกษากับเด็กที่เกิดในประเทศพม่า
อืม
เกิดในเมืองไทยล่ะ ทำไมเราไม่ให้สวัสดิการรัฐกับเขาล่ะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยนะไปดูโรงพยาบาลต่างๆพม่าเต็มเลย คำถามคือพม่าเหล่านี้เข้ามาทำงานเนี่ยมีรายได้เนี่ยนะ มีรายได้เนี่ยพม่าเหล่านี้มีรายได้เนี่ยนะรายได้ของพม่าเหล่านี้ หนึ่งเสียภาษีไหม
อืม
แวตต้องเสียอยู่แล้วล่ะเพราะซื้อของใช่ไหมมันติดมากับของอยู่แล้ว
ครับ อ่าอ่า
หนึ่งเสียภาษีให้กับประเทศไทยไหม สอง อันหนึ่งก่อนเข้ามาถูกกฎหมายไหม มีเชื้อโรคติดตัวมาไหมสามทำงานแล้วเสียภาษีไหมสี่ได้ซื้อประกันสุขภาพไหม ห้า ลูกหลานของเขา เรียนที่ไหน
อืม
รัฐ หรือเอกชน เราต้องมีกฎกติกาสำหรับแรงงานต่างชาตินะคะหนึ่งเข้ามาต้องถูกกฎหมาย ต้องต่อวีซ่าตลอดแล้วเสียค่าต่อวีซ่าที่สูงกว่าปกตินะคะหนึ่งเพราะว่ามันต้องในค่าวีซ่าเนี่ยคือค่าเหยียบดินค่าทรัพยากรที่เขาใช้น้ำเอ่ยไฟเอ่ย
ขยะขยะทิ้งขยะเนี่ย
ขยะเอ่ย สองแรงงานต่างชาติพวกนี้ซื้อบัตรประกันเสียภาษีไหม ซื้อบัตรประกันสุขภาพไหม เมื่อมีลูกในเมืองไทยแล้วเนี่ยถ้าเขามีบัตรประกันสุขภาพเขาก็มีลูกในเมืองไทยเด็กเด็กแรงงานต่างชาติเราจะยังไงคะจะให้คุณเรียนโรงเรียนรัฐเหรอฮะรัฐเราเลี้ยงเหรอฮะ หรือเขาต้องเรียนโรงเรียนเอกชนเท่านั้น เพื่อจ่ายกับเอกชนถูกไหมคะหรือไม่ก็ต้องเอาลูกกลับประเทศเขา
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วสุดท้ายคือแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ โอเคเขามีความรักและแต่งงานได้เราต้องพิสูจน์ความรักและการแต่งงานมิใช่เป็นการแต่งงานเพียงเพื่อได้สัญชาติไทย ถูกไหมคะ แล้วคุณพิศนาหรือพรรคก้าวไกลประชาชนเอ่ยคุณจะเอายังไงกับแรงงานต่างด้าวชายขอบที่พวกคุณไปเนี่ยไป
อืม
เอาคะแนนเข้ามาเนี่ยคุณรู้ไหมมันมีบางจังหวัดนะที่อยู่ติดชายขอบนะพี่ก้องแรงงานต่างด้าวมันลงมาเต็มเลยนะมันคอนแทคทุกพรรคเลย หัวละกี่บาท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 เธอรู้ไหมไม่มีใครไปยุ่งกับมันเลยหันหลังหนีหมดเลยอ่ะ
อืมอืม มีบางจังหวัดเนี่ย พอได้สัญชาติปุ๊บเนี่ยนะ คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากลไกข้าราชการเราบางส่วนนะไม่ได้เหมารวมมันมีการทุจริตกันใช่ไหม
มันขายบัตรประชาชน
ขายบัตรประชาชนขายสัญชาติขายอะไรต่างๆทีเนี้ย
อืม
พอได้สัญชาติปุ๊บ ตัวได้แล้วเนี่ย
อืม
ไปเอาญาติมา ญาติได้แล้วไปเอาเพื่อนบ้าน
อ่า
มาแล้วมาอยู่ในที่เดียวกัน
อืม ค่ะ
นะ ที่จังหวัดตากเนี่ยมีข้อมูลนะเขากำลังตรวจเช็คกันอยู่ว่า บางที่เนี่ยไอ้พม่าเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนะพี่ปอง
เขากำลังเช็คกันอยู่ว่าจริงหรือเปล่าพม่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
มึงจะบ้าแล้วอันนี้ต้องบ้าแล้วนะพม่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยกลายก็คือพวกที่ได้สัญชาติโดยกระบวนการแบบเนี้ย มันไปดึงดึงดึงกันมาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าจะเป็นสัญญาณอันตรายนะ
คำถามคือเราจะเสียกรุงไหม
อืม
มหาดไทยรู้ไหม ไม่รู้ก็รู้ซะไม่ได้ยินก็ได้ยินซะ ตอนนี้พม่าเต็มเมืองหมดแล้วนะคือมันมีอย่างนี้ตอนที่เขามีสงครามชายแดนกันนะ
อืม
ที่จังหวัดตากนั่นแหละ ริมชายแดนเนี่ย คือเราต้องพูดกับพูดนะมันมีเรื่องอเมริกาเข้ามาแทรกแซงด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
มันก็มีอันนี้ถ้าเป็นนักข่าว
อเมริกาก็ไปฝึกคนฝึกอะไรให้
เดี๋ยวต้องถามพี่เป๊ป มันจะมีอย่างเงี้ยริมชายแดนเนี่ยนะเราจะมีหมู่บ้านตามริมชายแดนเป็นแบบแนวภูเขาเลยนะ
อืม
แล้วหมู่บ้านเนี้ย ความปลอดภัยเป็นศูนย์คือคนนอกห้ามเข้าทหารไทยเท่านั้นที่เข้าไปได้
อืม อืม
มันก็จะมีคนอยู่ในเนี้ยแล้วมันก็ยังต้องมีหลุดลอดออกมาจุดเริ่มต้นของการที่พม่าเข้ามาสู่ในกรุงเทพได้เนี่ยมาจากหมู่บ้านตรงนี้ แล้วหลุดลอดออกมาแล้วก็ไปลงอยู่ที่หน้าราม อีท่าไหนไม่รู้มันเป็นหน้ารามตอนนั้นหน้ารามเนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางใหญ่มากของนักศึกษาพม่าที่ลี้ภัยเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็ทำสื่อนะ
อืม
ทำหนังสือเป็น NGO ไอ้ที่มาประท้วงอ่ะประท้วงกันใหญ่เลยตอนนั้นที่ประท้วงกันแล้วก็แบ่งประท้วงเพื่อซูจีด้วยประท้วงประยุทธ์ด้วย <laughs> อะไร
อ่า
แบ่งกัน คือแล้วพม่าพวกนี้เขากลายมาเป็นแรงงาน ในเบื้องต้นเลยนะผ่านมา20 ปีคราวนี้มันมาเป็นไอ้นี่ละไอ้ชายแดนอะเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้วิ่งเข้าวิ่งออก
อืม
คือต้องกลับตอนเย็นต้องกลับตอนหลังนี้
บัตรผ่านแดน
แบบพันแดนเป็นใบนะเขาจะมีเป็นใบกระดาษนะวิ่งเข้าวิ่งออกตอนหลังนี้เขาใช้วิธีการคือ เล่นแร่แปรธาตุอ่ะ เราต้องยอมรับนะมีการเล่นแร่แปรธาตุจนกระทั่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ และมีสัญชาติ
อืม
เมื่อก่อนต้องมี work permit แล้ว work permit สำหรับแรงงานเนี่ยมันจะอยู่55 ปี พอ55 ปีจบเลิกต้องกลับ เพราะฉะนั้นพวกนี้พอก่อน55 ปีต้องหาคนไทยแต่งงาน
อืม
จ้างแต่งงาน พอแต่งงานปุ๊บมันได้สัญชาติโดยปริยายแล้วมันก็อย่างเงี้ยปังปังปังมามีผัวคนไทยเพียบ ไอ้ผู้ชายก็มีเมียคนไทยเพียบเลย
คือมันมีขบวนการทำให้หมดเพราะเป็นเรื่องผลประโยชน์ไงจ่ายตังไป
หรือไม่ก็ซื้อบัตรประชาชน
อืม
แรงงานต่างด้าวที่อยู่เมืองไทยเนี่ยผิดกฎหมายสักครึ่งอ่ะฉันอันนี้ฉัน conservative นะผิดสักครึ่ง
อืม
แต่จริงๆมันน่าจะมากกว่าครึ่งคำถามคือเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอ คนพวกนี้เนี่ยนะเธอจำตอนองซานซูจีมาเมืองไทยได้ไหมแทบจะปิดนู่นเลยนะมหาชัย
โอ้โห เออมหาชัยอ่ะ
โอ้โหปลาใสกันเนี่ยคนมาก็แบบเต็มไปหมดเลย
คือถ้าไม่บอกว่านี่คืออำ มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครประเทศไทย
ฉันนึกว่าร่างกุ้ง
อ๋อ
ฉันนึกว่าร่างกุ้งปลาใสคนเต็มเลยคำถามคือพี่น้องประชาชนจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยเหรอ
อืม
เราจะไม่มีการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวให้มันถูกต้องตามกฎหมายเหรอที่คาสิโนเนี่ยแหม อยากจะขึ้นมาบนดินกันนักอยากให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วแรงงานต่างด้าวอ่ะเราจะปล่อยมันอยู่ใต้ดินอย่างนี้เหรอโรงพยาบาลประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยฉันว่าเขาเผชิญหน้ากับเรื่องแรงงานต่างด้าว
อืม
ที่เข้ามารักษาพยาบาล
เนี่ยยิ่งแถวแถว ชายแดนนะ โรงพยาบาลก็จะเราจะเห็นหมอโพสต์ประจำอะ
โอ
ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแต่ว่าหมอเขาก็ต้อ่งอยู่หน้างานนะมนุษยธรรมอะนะ
้ ใช
เขาก็ต้องช่วยกันไป
เออ ใช่
อืม
ถ้าอยากปล่อยให้พม่าครองเมืองก็ตามใจแล้วกันนะ ฉันก็